อะไรอะไรก็เป็นอุปกรณ์เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้นะครับ ไม่เว้นแม้แต่นาฬิกายุคนี้ก็สมาร์ทวอทช์ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้ว โดยวันนี้ผมได้รับเจ้า Samsung Galaxy Watch Active ทู ตัวนี้ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว Extreme IT ทุกท่านนะครับ กลับมาเจอผมเช่นเคยครับนบ Extreme IT นะครับ วันนี้ผมได้รับอีกสินค้าหนึ่งนะครับ ที่เรียกว่าช่วงนี้หลาย ๆ คนก็เริ่มใส่ใจสุขภาพ หรือว่าจะตามเทรนด์ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ ก็ตัวนี้เป็นเจ้านาฬิกาสมาร์ทวอทช์รุ่นที่ สอง แล้วนะครับ ที่ทาง Samsung ออกมาก็คือเป็นตัว Active ทู และตอนแรกเขาก็มีรุ่นก่อนหน้า หนึ่ง ตัวก็ได้กระแสตอบรับได้เสียงตอบรับที่ค่อนข้างดีมาก ๆสำหรับใครที่แบบชอบออกกำลังกายอยากจะดูค่าอะไรต่างๆ เยอะแยะมากมายใช่ไหมครับนาฬิกาพวกนี้มันสามารถดูได้ไม่เหมือนนาฬิกาธรรมดาทั่วไปที่ดูเวลาได้ นอกจากการดูเวลาเนี่ยมันยังสามารถดูในเรื่องของสุขภาพ การเต้นของหัวใจนะครับเวลาเราวิ่งลดได้กี่แคลอรี่อะไรต่างๆเนี่ยและมันมีประโยชน์มากในเรื่องของการติดตามเรานะครับอย่างที่เคยได้ดูข่าวไหมที่บอกว่าอะไรนะมีดาราคนหนึ่งเขาไป เที่ยวที่ไหนไม่รู้แล้วอยู่ดีๆตายตำรวจชันสูตรโดยการว่าเสียชีวิตตอนไหนโดยการดูที่เจ้านาฬิกาตัวนี้เพราะว่ามันไม่ detect ชีพจรแล้วนี้ก็ถือว่าเฮ้ยเป็นเรื่องราวดีๆอีกอย่างหนึ่งเนาะก็สำหรับตัวนี้ครับเป็นตัว Active ทู มันมีอยู่ สอง ขนาดด้วยกันนะครับจะมีขนาด สี่สิบ มิลกับ สี่สิบสี่ มิลนะครับผมแล้วก็ตัวเรือนเนี่ยเขาจะมีแบบอลูมิเนียมแล้วก็ตัว stainless steel นะครับก็มี สอง แบบให้เลือกแล้วก็ในเรื่องของการเชื่อมต่อนาฬิกาตัวนี้เนี่ยเขาจะมีแบบ แอล ที อี กับ Bluetooth นะครับตัวนี้ที่ผมได้รับมาเนี่ยจะเป็นตัว Bluetooth แล้วก็เป็นรุ่น Stainless Steel ราคาก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท มันอาจจะมีโปรมีอะไรต่างๆ อันนี้ลองไปเช็คกันดูนะครับ โดยสีต่างๆเนี่ยบอกได้เลยว่ามีเยอะมากแล้วก็มีหลากหลายรุ่นเดี๋ยวผมขึ้นตรงนี้เอาไว้ให้ละกัน โดยเจ้านาฬิกาตัวนี้เนี่ยเราสามารถใช้งานกับโทรศัพท์อะไรก็ได้ คือหลายๆคนเนี่ยเอาจริงๆส่วนตัวผมเนี่ยผมไม่เคยใช้กับพวกนาฬิกาสมาร์ทวอทช์เลย แล้วก็จะเห็นว่ามีแบรนด์ต่างๆเนี่ยออกนาฬิกามาเยอะแยะมากมาย ผมก็ไม่ทราบว่ามันต้องใช้กับมือถือแบรนด์นั้นๆ หรือเปล่านะครับ แต่อันนี้ผมพูดได้เลยว่าคุณจะใช้โทรศัพท์ที่เป็นในฝั่ง Android แบรนด์อะไรก็ตามหรือแม้กระทั่งตัว iPhone ที่เป็น iOS เนี่ยขอแค่ดาวน์โหลดตัวซอฟต์แวร์ Samsung Health หรือว่าตัว Samsung Watch มานะครับ ตัวนี้ก็สามารถจัดการตัวนาฬิกาของคุณได้ ดังนั้นผมจะลองลิงก์กับโทรศัพท์มือถือที่เป็น iPhone ดูให้ใช้งานกันนะครับ เพราะหลายๆคนเข้าใจผิดคือใช้นาฬิกา Samsung ต้องโทรศัพท์ Samsung ใช้ iPhone เนี่ยอาจจะต้องเป็นในส่วนของ Apple Watch นะครับถึงจะสามารถใช้งานได้อันนี้บอกได้ก่อนเลยว่าเป็นความเข้าใจที่ผิดมหันต์นะครับ ก็สำหรับนาฬิกาตัวนี้ในกล่องนะครับ ถ้าเราแกะออกมาเนี่ยก็จะมีในส่วนของนาฬิกาเขาจะแยกตัวเรือนเอาไว้ให้นะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของตัวแท่นชาร์จแบตเตอรี่ไร้สายเดี๋ยวเรามาลองแกะกล่องกันดูดีกว่า พอแกะออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะเจอตรงนี้มันจะมีนาฬิกาอยู่เวลาเปิดครั้งแรกเราต้องระวังสักนิดนึงนะครับเขาจะเป็นตัวเรือนนาฬิกาอย่างเดียวเพียวๆไม่มีสายนะครับ ก็ใส่เข้าไปในจุดของตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวสายนาฬิกาเนี่ยเขาจะมีให้เลือกหลากหลายรุ่นอีกนะครับ เวลาเราซื้อนะครับ ก็อันนี้จะเป็นกล่องสำหรับใส่สายนาฬิกา จะมีสายหนังสายสแตนเลสสายอะไรต่างๆ หรือเราอาจจะไปหาซื้อ ของแต่งก็ได้นะครับ ก็มันก็คือนาฬิกาเรือนหนึ่งนั่นเอง และก็อุปกรณ์ภายในกล่องครับ จะมีในเรื่องของวิธีการใช้งานอะไรต่างๆนะครับ สติ๊กเกอร์บอก แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยจะเป็นในเรื่องของกล่องตัวแท่นชาร์จนาฬิกา เนื่องจากนาฬิกาตัวนี้นะครับเขาจะรองรับการชาร์จแบบไร้สาย ก็นี่จะมีแท่นชาร์จนะ ก็จะเป็นแบบ ยู เอส บี นำไปเสียบอะแดปเตอร์หรือว่าไปเสียบ power bank ก็ได้ แล้วก็นำนาฬิกานะครับเข้ามาวางที่แท่นตัวนี้ มันจะเป็นแม่เหล็กแบบอ่อนๆนิดนึงด้วย สามารถทำให้ยึดนาฬิกาได้ อันนี้ผมลองใช้งานแล้วค่อนข้างสะดวกสมมติใช่ไหมก็โดยการชาร์จเนี่ยพอมันเป็นแม่เหล็กคือมันดีครับพอเราวางไว้เนี่ยมันมีแท่นชาร์จใช่ไหมเรานาฬิกากลับบ้านปุ๊บเราโยน เราโยนประมาณนี้มันก็จะเข้าแท่นทันทีนะครับมันทำให้การชาร์จเนี่ยสะดวกสบายเพราะคงไม่มีใครแบบโอ้ต้องค่อยมานั่งนั่งให้มันตั้งตรงอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับแล้วก็อีกกล่องนึงครับจะเป็นในส่วนของชุดคู่มือต่างๆนะครับเรื่องของ warranty guide นะครับคู่มือ Quick Start Guide นะครับคู่มือการใช้งานเริ่มต้นแบบด่วน ซึ่งเอาจริงๆการใช้งานไม่ยากเลยนะครับคุณจะใช้โทรศัพท์มือถือยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่นะครับผมให้โหลดแอป Galaxy Watch เข้ามานะครับพอโหลดมาเสร็จปุ๊บให้ทำการเข้าแอปพลิเคชันเข้าไปแล้วก็เปิดบลูทูธมันก็จะเด้งเหมือนกับหาเจ้าตัวนาฬิกาแบบอัตโนมัตินะครับพอได้เสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะเด้งขึ้นมานะครับว่านาฬิกาของคุณเนี่ยแบตเตอรี่เหลือกี่เปอร์เซ็นต์อันนี้ก็จะมีบอกเอาไว้ใช่ไหมครับ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ใช้งานได้อีกหนึ่งวัน สิบห้า ชั่วโมง สี่สิบสาม นาที โดยเป็นการเชื่อมต่อแบบบลูทูธอยู่นะครับแล้วก็ตรงนี้โอ้โหนาฬิกาเวลาเราไปร้านเนี่ยเราก็จะปวดหัวมากเราจะเลือกฝานาฬิกาแบบไหนลายไหนดีให้มันสวยงามแต่พอเป็นสมาร์ทวอทช์แบบนี้อันนี้คือข้อดีเลยเราสามารถเลือกโหลดหน้าปัดนะครับวันนี้เราเบื่อเราอยากจะเปลี่ยนเราอยากจะเปลี่ยนรูปแบบใหม่เราก็สามารถกดดาวน์โหลดแล้วก็สามารถปรับเปลี่ยนในส่วนของตัวฝานาฬิกาได้วันนี้เราเบื่อสีแดงอยากจะเป็นสีเหลืองอยากจะเป็นสีเขียวอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถโหลดอัปโหลดและเปลี่ยนได้นะครับอย่างตอนนี้มันเป็นสีแดงอยู่ใช่ไหมเราก็เปลี่ยนได้ด้วยนะครับก็ลงชื่อ Samsung อะไรให้เสร็จแล้วก็กดซื้อหรือว่าฟรีบางหน้าเนี่ยจะฟรีบางหน้าจะเสียเงินอ่ะนี่เลยครับผมพอดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บเนี่ยหน้าตัวหน้าปัดก็จะเปลี่ยนใหม่เมื่อกี้เรายังเป็นแบบเป็นเข็มๆอยู่ใช่ไหมอันนี้ผมเปลี่ยนหน้าปัดลองโหลดตัวใหม่มาก็จะเป็นแบบดิจิตอลแล้วอันนี้คือข้อดีของสมาร์ทวอทช์อย่างหนึ่งเลยนะครับคือเวลาเราเบื่ออยากจะเปลี่ยนฝานาฬิกาใช่ไหมเวลาเราใส่แล้วมันแบบรู้สึกเอ้ยวันนี้เบื่ออยากเปลี่ยนเป็นดิจิตอลอยากจะเปลี่ยนเป็นแบบหน้าปัดธรรมดาอันนี้สามารถทำได้ด้วยและในส่วนของการใช้งานอื่นๆนะครับผมตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าถ้าเราดูในแอปมือถือก่อนนะครับก็จะมีการตั้งค่าการแจ้งเตือนนะครับว่าให้แจ้งในรูปแบบไหนอะไรต่างๆนะครับในตัวแอปพลิเคชันก็ดูกำหนดได้นะครับในตัวนาฬิกาเนี่ยว่าแอปพลิเคชันจะเรียงแบบไหนจะมีการอัปเดตอัตโนมัติไหมนะครับผมก็สามารถอัปเดตต่างๆได้ตลอดเวลานะครับมีการตั้งค่าเสียงและระบบสั่นคือนาฬิกาตัวนี้ความเจ๋งของเขาอยู่ที่สมมติเวลามีคนโทรมาใช่ไหมครับเราไม่จำเป็นที่จะต้องหยิบโทรศัพท์แล้วนะครับเรากดรับแล้วก็เอาเนี้ยมาแนบที่หูมาฟังนะครับแล้วก็สามารถพูดคุยได้ก็เป็นนาฬิกาแต่อันนี้ผมบอกก่อนเลยว่าก็จะทำให้สามารถคุยสนทนาแบบไม่ต้องหยิบโทรศัพท์ได้นะครับหรืออีก item หนึ่งสำหรับใครที่มีหูฟัง Galaxy Buds ใช่ไหมเรากดรับสายปุ๊บมันก็จะแบบเชื่อมต่อเข้ากับตัวหูฟังเลยทันทีทำให้เราไม่ต้องควักโทรศัพท์มาบางทีขับรถอยู่ขี่มอเตอร์ไซค์อยู่กดรับคุยได้ทันทีอันนี้ก็ทำให้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ อันต่อมาจะเป็นในเรื่องของ noti นะครับ เรื่องของ noti เวลาเราใครทักไลน์หรือว่าทัก Facebook มาเนี่ย มันจะมีการแจ้งเตือน noti อ่ะเดี๋ยวผมลองให้ทีมงานทักแจ้งดู อ่ะนี่เลยครับผมก็พอมีคนทักมาปุ๊บมี noti อันนี้ทีมงานผมส่งสติ๊กเกอร์มาชื่อ P นะครับเนี่ยก็สามารถดูได้ว่าเอ้ยเขาส่งข้อความอะไรมาส่งเป็นอะไรมานี่ส่งมาแต่สติ๊กเกอร์ใช่ไหมอ่ะมันก็จะขึ้นเป็นสติ๊กเกอร์นะครับส่งสติ๊กเกอร์อะไรอย่างนี้ หรือถ้าสมมติส่งเป็นข้อความเนี่ยมันก็จะเด้งเป็นข้อความเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องหยิบโทรศัพท์มือถือนะครับอุ้ยอันนี้ขึ้นมาเลยครับมีคนโทรมานะครับนี่เป็นงานผมใช่ไหมก็สามารถรับสายหรือวางสายได้ด้วยอันนี้เดี๋ยวผมค่อยๆโทรกลับแล้วกันกดตัดสายไปกัน ปิ้วนี่นะครับก็ตัดทิ้งได้เลยเนี่ยมันสะดวกมากนะครับในการใช้งานอันนี้นี่เรียกว่าเหตุการณ์ซึ่งหน้าเลยและอย่างต่อมานะครับสำหรับนาฬิกาสมาร์ทวอทช์พวกนี้เนี่ยที่จำเป็นสุดๆใช่ไหมสำหรับคนที่เป็นสายรักสุขภาพอ่าเดี๋ยวผมขอลองในส่วนของดูว่าหัวใจผมเต้นได้เท่าไหร่นะครับนี่เลยให้เราทำการใส่นาฬิกาไปแบบปกตินะครับผมมันก็จะมีหน้าปัดใช่ไหม noti ที่เคยใช้งานไปแล้วเนี่ยอ่าเมื่อกี้มีคนโทรมาผมไม่ได้รับสายมีไลน์แจ้งเตือนมาใช่ไหมอันนี้หน้าปัดปัดไปปุ๊บมันก็จะมีบอกสุขภาพนะครับผมขยับกี่ชั่วโมงลดไปกี่แคลลดไปกี่นาทีนะครับอันนี้ก็เป็นหน้าในส่วนของแอปพลิเคชันต่างๆก็จะมีค่าอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็สามารถกดกลับได้กดกลับได้นะครับหรือหน้านี้ครับเป็นในหมวดของการออกกำลังกายจะมีการวิ่งการปั่นจักรยานการว่ายน้ำอะไรต่างๆเราสามารถ add เพิ่มได้เราทำกิจกรรมอะไรอยู่ก็กดเลือกไปที่อันนั้นนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ครับอันนี้สำคัญมากแล้วก็ผู้สูงวัยอันนี้ผมแนะนำมากมันจะบอก heart rate นะครับของหัวใจเนี่ยของผมเนี่ยเต้นอยู่ประมาณเจ็ดสิบหกนะครับอันนี้ต้องแนบไว้ที่กับตัวข้อมือนะครับเพราะถ้าสมมติไม่แนบปุ๊บเนี่ยมันก็จะไม่ได้เป็นการเช็คตัว heart rate ของเราแล้วนะครับมันก็จะหยุดกระพริบนะครับผมมันก็คือไม่ได้วัดนั่นเองพอแต่ปุ๊บมันก็นี่แล้วก็จะมีการดูสภาพอากาศนะครับสามารถเพิ่มตำแหน่งอะไรต่างๆอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการลิงก์เข้ากับตัวโทรศัพท์มือถือได้นะครับนี่ก็ลิงก์ใช้งานสะดวกนะครับสภาพอากาศหรือว่าจะเพิ่มหมวดเมนูการแจ้งเตือนอื่นๆการใช้งานอะไรต่างๆเนี่ยสามารถเพิ่มได้ทั้งหมดอันนี้ถือว่าทำออกมาดีนะครับโดยนาฬิกาตัวนี้นะครับด้านหลังของเขาเนี่ยเขาจะมีเป็นเหมือนกับตัวเซ็นเซอร์ที่สามารถวัดค่าต่างๆได้เรียกได้ว่าวัดได้ค่อนข้างละเอียดและตัวนี้ผมบอกก่อนว่าแบตเตอรี่เนี่ยยาวนานค่อนข้างใช้งานได้แบบเรียกว่าเหลือๆนะครับคือแบตเตอรี่อยู่ได้ประมาณสองวันด้วยกันนะครับใช้งานแบบนี้ทุกวันสองวันก็โดยปกติเรากลับมาบ้านเราก็คงจะวางเข้าแท่นชาร์จก่อนนอนใช่ไหมอีกวันหนึ่งก็หยิบได้อยู่แล้วอันนี้ใช้ได้ประมาณที่วันครึ่งถึงสองวันด้วยกันก็ใช้งานได้เหลือๆ Active ทู และแน่นอนหลายๆคนต้องกังวลใช่ไหมว่าไอ้ไอ้ตัวนี้มันสามารถโดนน้ำได้ไหมเพราะนาฬิกาที่เราใช้งานในชีวิตประจำวันเนี่ยมันสามารถโดนน้ำได้มันโดนนู้นโดนนี้ไม่เป็นอะไรนะครับตัวนี้บอกก่อนเลยว่ามาตรฐานการกันน้ำอยู่ที่ ไอ พี หกสิบแปด นะครับก็กันน้ำได้ระดับหนึ่งเลยทีเดียวโดยมันสามารถเอาไปว่ายน้ำได้เลยนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกเมื่อกี้มันมีหมวดสำหรับว่ายน้ำใช่ไหมคุณใส่ว่ายน้ำไปด้วยนะครับแล้วก็มีระบบหนึ่งอันนี้เจ๋งมากคือ มันสามารถดูได้ด้วยว่าเวลาเรานอนเราหลับสนิทหรือเปล่าให้เราใส่ทิ้งไว้แล้วก็นอนหลับนะครับแล้วพอตอนเช้ามาเนี่ยมันจะมีการแจ้งเตือน report ด้วยว่าคุณหลับสนิทไหมคุณคุณนอนครั้งนี้คือเป็นอย่างไรดูสุขภาพอะไรต่างๆได้ดื่มน้ำอะไรต่างๆเราสามารถดูได้ทั้งหมดนะครับและในเรื่องของตัวฝานาฬิกาตัวนี้นะครับอันนี้ต้องบอกก่อนว่ามีการพัฒนาจากตัวเก่ามาค่อนข้างเยอะมากนะครับอ่าอันนี้จะเห็นว่ามันจะมีการมีขอบกระจกที่โค้งมนนะครับแล้วก็ตัวกระจกเนี่ยจะเป็นตัว Gorilla Glass แบบ เอช ดี ด้วยนะครับตัวนี้ค่อนข้างแข็งแรงเยอะมากเพราะผมเชื่อได้ว่าเวลาคุณใส่นาฬิกาอะไรพวกนี้มือบางครั้งไปกระแทกนู่นกระแทกนี้เนี่ยบางครั้งหน้าปัดแตกตัวนี้เพิ่มความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นแต่ถ้าสมมติใครไม่สบายใจอาจจะไปซื้อฟิล์มกระจกมาติดหรือว่าฟิล์มใสแปะทับไปอีกชั้นหนึ่งก็ได้แต่เอาจริงๆเป็นรอยยากมากนะครับก็ประมาณนี้อุ้ยมีเซ็นเซอร์ด้วยนะครับเมื่อกี้มันมีเซ็นเซอร์ด้านหลังก็คือไฟสีเขียวที่ไว้กระพริบต่างๆก็ถือว่าเป็นลูกเล่นใหม่เป็นนาฬิกาสมาร์ทวอทช์ยุคใหม่ที่ผมเชื่อได้ว่าหลายๆคนเริ่มให้ความสนใจมากยิ่งขึ้นในการใส่ใจสุขภาพใครอยากจะซื้อมาใช้งานก็ไปสั่งซื้อได้มีทั้งขนาด สี่สิบ สี่สิบสี่ สายหนังสายสแตนเลสนะครับ body เป็นอลูมิเนียมหรือว่าตัวสแตนเลสนะครับมีครบหมดเลยมีหลากหลายสีไม่ว่าจะเป็นสีดำสีทองสีเงินนะครับไปลองซื้อหากันได้ตามร้านค้าทั่วไปสำหรับวันนี้ทางผมนบ Extreme ไอ ที ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ